ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมป๊อปเดอะมูนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับ แนะนำเกี่ยวกับการฝึกเทคนิคข้อนิ้วนะครับ2วิธีนะครับที่จะทำให้เพิ่มความเร็วในการ speed guitar ของคุณนะครับ วันนี้ก็จะไม่เห็นหน้านะครับ <laughs> ก็จะให้เห็นมือขวาแทนนะครับวันนี้จะนะครับผมจะสอนการฝึกใช้ข้อนิ้วนะครับ2วิธีเพิ่มความเร็วนะครับเทคนิคเผื่อพี่น้องเผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดอยากจะสนใจเกี่ยวกับแนว speed picking แนวความเร็วนะครับในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับนะครับการใช้เทคนิคนะครับ ข้อนิ้วนะครับ ข้อนิ้วนะครับในการ speed นะครับ เหมือนที่ผม แนะนำไปหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับการใช้ข้อนิ้วนะครับการฝึกควรจะเล่นช้าก่อนนะครับ แล้วก็ในการฝึกข้อนิ้วนะครับแขนคุณจะต้องนิ่งนะครับ แขนฝั่งนี้ต้องนิ่งให้หมดนะครับห้ามขยับเด็ดขาดนะครับแขนกับข้อมือต้องนิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดีดสายเปล่านะครับให้ดีดสายหนึ่งนะครับ ดีดเป็นโน้ต คาเบต1ชั้นนะครับ ผมจะเอาที่ความเร็ว100นะครับ ให้ดีด alternate picking นะครับลงขึ้นลงขึ้นนะครับหลายคนไม่เข้าใจนะครับเวลาดีดข้อนิ้วนะ ข้อนิ้วบางคนยังเป็นอย่างนี้อยู่นะไม่ใช่นะครับคุณจะเป็นข้อมือนะครับ ข้อนิ้วจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับข้อนิ้วนะครับ นะแบบนี้นะครับคือแขนห้ามขยับนะครับแล้วก็ข้อมือก็ห้ามขยับนะครับคือแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยทีนี้นะครับ ในการฝึกข้อนิ้วนะครับมี2แบบนะครับท่านผู้ชมดูนะครับแบบแรกครับ เอามือวางตรงสะพานสายแขนแนบกับ body กีตาร์นะครับแขนแนบเลยนะครับแบบนี้มือกีตาร์สายปั่นส่วนมากใช้เยอะครับแบบนี้นะครับมันจะทำให้ผ่อนคลายดีนะฮะมันจะทำให้การ speed ของคุณทำงานเต็มช่วงมากขึ้นนะครับเผื่อใครจะสนใจนะ นะฮะแบบนี้มันจะทำให้รอบของคุณถี่มากขึ้นแล้วทำงานมากขึ้นนะครับคราวนี้นะครับการฝึกข้อนิ้วแบบที่2นะครับ วิธีนี้นะครับวางมือเหมือนไมเคิลแองเจโลเลยนะครับไมเคิลแองเจโลนะครับเขาเป็นมือกีตาร์ที่เล่นเร็วที่สุดในโลกนะครับ วิธีของเขาคือง่ายนิดเดียวครับเอาแขนขึ้นมาครับแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ เอาจากที่เราแนบแบบนี้ใช่ไหมครับเอามือขึ้นมาแบบนี้เลยครับนี่เอาสันมือทั้ง3นิ้วนะครับพยุงกับตรงนี้ไว้นะครับแขนจะลอยนะครับข้อมือจะลอยแบบนี้เลยนะครับ นะครับแต่แบบนี้จะปวดหน่อยนะครับจะเมื่อยล้าหน่อยแต่ว่าก็เร็วเหมือนกันครับ ฝึกดูนะครับมี2วิธีครับวิธีแรกแขนแนบแบบนี้นะฮะ วิธีแรกคือแขนคุณจะแนบแบบนี้เลย นะครับวิธีที่2ในการฝึกข้อนิ้วแขนคุณจะลอยขึ้นแบบนี้นะครับเทคนิคการวางมือขวานะครับ จะมาดีดเขบ็ตหนึ่งชั้นพร้อมกันนะครับ ผมจะเอาแบบแรกก่อนนะครับข้อนิ้วแบบแรกเอาแขนแนบไปนะครับดูนะครับ แขนนิ่งนะครับ แขนห้ามขยับเด็ดขาดนะครับ แขนห้ามขยับนะ เล่นให้ตรงเมทรอนอมด้วย เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แขนนิ่งนะครับ ข้อมือห้ามขยับนะครับห้ามเด็ดขาดเลย นะครับผม โอเคนะครับถ้าสาย1คล่องแล้วนะครับคุณก็ขึ้นไปสาย2สาย3สาย4สาย5สาย6นะครับ ทีนี้นะครับอันนี้คือการฝึกข้อนิ้ววิธีแรกแขนต้องแนบกับอันนี้นะครับแนบกับ body กีตาร์นะครับต่อมาครับการฝึกข้อนิ้วการวางมือขวานะครับ แบบวิธีที่2ครับเหมือนไมเคิลแองเจโลนะฮะ แค่คุณเอาแขนขึ้นมาครับ ผมทำได้2วิธีนะครับดูนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับสันมือจิ้มตรงนี้นะครับวางไว้เลยนะฮะอย่าไปเก่งนะครับวางแต่เฉยๆนะครับ แต่วิธีนี้จะปวดหน่อยนะครับ นะครับ ถ้าดีดคล่องแล้วนะครับถ้าดีดคล่องแล้วนะครับก็สามารถดีดไปเขบ็ต1เขบ็ต2ชั้นได้นะครับ ผมจะเล่นเขบ็ต2ชั้น ที่ความเร็วนะครับ tempo 131นะครับ ดูนะครับว่าข้อนิ้วมันเร็วขนาดไหนนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเสนอเกี่ยวกับการฝึกใช้ข้อนิ้วนะครับก็ท่านผู้ชมลองไปฝึกได้นะครับที่บ้านนะครับลองฝึกดูนะครับวิธี2วิธีวิธีแรกแขนวางแนบตรงนี้นะครับวิธีที่2เอาแขนขึ้นมาแบบนี้นะครับลองฝึกดูนะครับ ในคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์เกี่ยวกับการฝึกนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ที่ผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะครับในคลิปหน้าต่อไปจะสอนเกี่ยวกับการดีดเขบ็ต2ชั้น7พยางค์นะครับว่า7พยางค์เล่นยังไง สำหรับวันนี้ผมป๊อปเดอะมูนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ